ส้มตำปูปลาร้านะคะ ของต้านะคะนี่
สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ
นะคะเรามาที่ส้มตำบึงกาฬนะคะ อยู่แถวเกาะลอยนะคะ นี่ท่านเลยสะพานเกาะลอยมานิดหนึ่งนะคะ ก็จะเจอร้านส้มตำ ยิ่งใหญ่อลังการอยู่แถวนี้นะคะนี่นะคะบรรยากาศในร้าน เดี๋ยวตามต้าเข้าไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ ส้มตำเกาะลอยนะคะ นี่ มีทั้งตำนะคะ แล้วก็มี ไก่มียำ นี่นะคะ เมนูน้ำนะคะ นะคะ เราสั่งมาอันดับแรกเราได้ไก่นะมาก่อนนะคะ ไก่และข้าวเหนียวนะคะ ร้อนค่ะร้อน ดูทางก็รู้แล้วค่ะว่าร้อน กินเลยจ้า
เพราะว่า
ส้มตำปูปลาร้านะคะ ของต้านะคะนี่ นี่เป็นหมูน้ำตกนะคะ
แล้วก็ ถูกเมตตาเขาคืนมานะครับขนาดทำเรื่องฟ้องร้อง
อันนี้เป็นซุปหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นอ่อมหมูนะคะนี่ ส้มตำไทยนะคะ
ต่อคืนเลยนะครับ เขาบอกว่าไม่มีการคุมกำเนิดมีลูกห้าหกคนก็ดีใจแล้ว
ของมักล่ะคะ
ถ้าใครชอบกินส้มตำก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามช่อง DEKPLAY ตามกระแสด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.